เกงในเข้าไป
เหนื่อยจังเลยตอนนี้ตุ้งอยู่ที่บ้านของตัวนะคะ ชั้นบนมันจะลางๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
ข้างนอกก็จะดูแล้วนะ ว้าว อยู่ท้องฟ้าสวยมากเลยดูเธอดูท้องฟ้าทางนู้นสินั่นไงอนาคตของเราไง อันนี้คือนางแบบของเรามาอีกแล้ว อันละตัวเราจะไปถ่ายรูปนะคะอันนี้กระเป๋ากล้องตัว อันนี้มีพี่ๆเขาช่วยจัดไฟให้ด้วยนะคะพี่ ต้น พี่บีพี่ต้นนะ จัดไฟ ข้างบน เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายกันต่อ แล้วจะดูผลงานกันใน Facebook ได้นะครับหน้ามันมากนะครับเจนนี่เหนื่อยมากนะครับร้อนมากนะครับ ไปแล้วครับ
อีอ้วนอย่าชวนใคร
เรียกเขาอ้วนนะ แหม
สีสวยอะ
สีสวยไหม เฮ้ยก็นี่ไง ไปละ Socialcam